สวัสดีป้าลุงน้องบีมาสวัสดีป้าลุงเด้อสวัสดีทุญักาลูกทุญักทุญักป้าลุงทุญักมันนี้กะใส่แมตเด,ด้อพี่น้องป้องกันโควิด19บเ้าันนี้กะสาวนอมกามา็มาเชิญมาขอบ,บคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นส่งเงินมาให้สอนนมอันเพิ่นว่าอัาน มาเวกินยำต่าสาวน้องพเพื่อนกระสอยนะพี่น้องกัขอบขอบคุณแม่ทางญี่ปุนออ่นเนอะเพื่อนซรอยเหลือครอบครัวสาวนา้องจุญเจอครอบครัวสาวน้องขโมมีมมพเพื่อนกับกับโมมีทุกทุกวันนี้กับแม่ยู่พี่น้องเลยพเพื่อนกระสอยเหลือห้าวมากระลายเชื่อแล้วผมไม่จะเชื่อเดียวนี้พี่น้องเลยน้ำใจเพื่อนเพื่อนการดีดูสงสารเพื่อนดูเพื่อนช่อยนางฟ้าพี่น้นงนนนนนงนอง เพื่อนจะให้เพื่อนได้บุญหลายๆให้เพื่อนม้อยเจ็บม้อยไข้ให้เพื่อนเพื่อนให้บ้านสนีทให้เพื่อนได้ได้เมื่อหลายกว่านี้น้องผีกระดึ๊ดเขได้คือเนาะค่ะให้ล่ะปลาลุงมาหน้องบีมทำไมร้องไห้ปลาลุงมาน้องบีมทำไมร้องไห้น้องผีก็ให้ขอบคุณนายเด้อ จฉัะน้องห่างกัสิบแปลงมือวันนี้พอโอนไม่ฉันน้องแต่มื่อซื่อเลยนนาะแต่วันวันเสาร์พโอนไม่ฉันน้องฉันน้องห่างกับสิบแปลงมือนี้อันเพราะว่ากะเจ้าปิดร้านกะเจ้าหมูกะเจ้าไปใส่กะเจ้าเ่าก็เปิดร้านอันนี้จะจปฉันน้องก็ไปเอามือนี้ห่ากับมามานั่งขายเครื่องขายของอะไรพี่น้องเห็ดยองเห็ดย่ำนี่ยแหละเปิดท้าแต่เศร้าเลยมือน cảm ơn đại mẹ mẹ, chị cháu số tiền, chị cháu pha tiền mà phần nào phần nào nhâm phần nào, non ừ, phần nào, sê ưu, bố ma bố ma, cả đứa bố sê bố ăn, hư... อืมบุฮึ <S 2> <S 2> <S 1> <S 1ืม่านปลาลุงเาน้นงบีมหาน้องบีมงอเง่สบายดีเสนอมลงมาละพี่พี่น้องลงมาทังเถาทังถางเออจะคุดอะละ เพื่อามาข่าวงามแท่นะอ,อพี่น้องน้องไม้ถ้าถ้าน้องบีมมาดิน่นพี่แถวพี่พี่สะสะบ่งดีกว่าเออได้สะข่าวงามแท่นก็ได้จะสิแกงโว่ไม่ก่อเดียวนี่เพื่อมาอันนั้แทมในแฉมเจ้าอันนั้นหนาวเจ้าโคดน้ำ น้องไม้สังคำข่าวงามแต่แทะบอกม,มาพูกระไรฝนอยู่ในพูวางนะพู้จะอ,ออกหลังกระสีพูเป็นคุรเอาอยู่ ในนอหนึ่งพี่น้องพาน้องบีมมาลินพวก,กับเจ้าเอาอยู่น้องบีมวมมันเย็นพี่น้องเลยได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณผูง่าจะดีเธอหนึ่งเ้อพี่น้องเม่เมเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวน้อมเมทางญี่ปุ่นพอละมาจุนเจือครอบครัวเด้อพี่น้องขอบคุณแม่ละลายเด้อเปินฝากมาตั้งแต่มื้อวันเสาร์พออะพี่น้องสาวน้อมพันก็นได้แปะเงินื้นนี้ก็จ้าก็เปิดหานื้นนี้ขอบคุณแม่ละลายเด้อเจ้าโชหมาเจ้าร่ำมันเจ้ารวยแม่เอ้ย ืืถ้าคุณคือซิมีอยู่มันหม่มเมื่อวานไี่จะมามมามา,มาขายกับหนม้มอันนี้แหละไม่แซมอืมถ้าเก่งกับเซฟไล้มันอ่อน ขี่รดแปลงโกมีไดวาดดิแป๊บเดียวฮะไอ้มีคนห่าฮะอืมอะไรบุญพื่อหานน้ว้พี่น้องอืม<า>ส่วนลรวโปกพัง ขอใหนนณะเอาคณะวันนี้พี่น้องเอาผลผลสตกพี่น้องจะรองมาแจ้งไก่ให้เดี๋ยวไปสวดเด้อคันติกระติบบ้านเมืองกระปุ๊ว่าอะไรน่อยเดี๋ยวจะนอบุญกรรมเฮามีเท่านี้ อันนั้นเห็นหลายอยู่อันดอกข้างก็นดนเก๋วสิโคมเราอยู่รืมพาน้องบีมาพี่น้องมาล่นอยู่พีติ๊กต๊ดเลยให้เด็กสาวสู้น้องบีมปมเจ้าเอาเงินอยู่ไปเอามือเ้ารนี่เงินก็นได้แม่แม่คุณภาคมาให้แต่เมื่อวันเสารพ์พอละ สานอมกะกำมือมีเม,ม,ม,ม่สนอมใจเส้นอะไรก็บอพคุณแม่ละลายเด้อเจ้าสรงให้เจ้าหมาให้เจ้ารํำให้เจ้ารวยคิดสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นเด้อแม่เด้อสมมาปัถนาเจา้าให้เจ้าได้ร้อยเท้าพันเท้าขึ้นกลับไปเด้อแม่เด้อเราเป็นนางพาร์เมมีกันน้นางพานางพามาโปดอยู่ในทีมงานแม่่แม่ช่วยเลี้ยงเละพี่น้อง เพิ่นซอยบุกุคนขอบคุณแม่ลหลายๆที่บุทิมบอปะสอน้อมกำบอมีเพิ่นกะเพิ่นซอยกะซอยแต่แต่เริ่มแต่แต่เริ่มให้คลิปตแตอรเทเลกพี่น้องเพิ่นซอยไม่มค่ะเพิ่นซอยซอยซอยเท่ไรซอยมอสุขุมมอสุขลนขอบคุณแม่ลหลายๆ ให้แม่ร่ำให้แม่รวยขอให้แม่ปลอดภัยจากโลกใครภัเจ็บจากโลกโควิดขอให้ยาให้มาไกลครอบครัวแม่เด้อแม่แมเอยครอบครัวเจ้าญาตีพี่น้องแม่แม่ก็ช่วยมาไกลเด้อโควิด็นโลกที่มันหายเฮงขอให้ปินให้ให้พ้นให้ผ่านไปให้แปะผ่านไปด้วยดี เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงสโนมกับบุมีแนวใด่ายนะพี่น้องเลยมาขอบคุณแม่แม่ขอบคุณเพื่อนหลายๆพร้อมเทพี่น้องมานี้ก็ได้สโนมก็พาน้องบีมมาลินพี่ไพดับพี่พาน้องบีมมาลินอยู่แถวเฮือนกระเจ้าติธาพี่มันยินดีเนี่ยลมพัด พัดวันนี้พะลมมพะเศ้าพัดแล้วพัดบุมีแล้วพี่น้องจักแนวได้พ่ออันนี้กับคนท่างลงไปอัน,นกับคนซานเพิ่นมันเย็นสอนองพาน้องบีมมาฮอนน้องบีมกันนบน้องบอลรับ นีเพื่อนผ่ากาผ่าบระทาไทยที่พี่น้องพาเพื่อนมาเลาะแถวน้องพี่แหละแถวพี่คิดฮอดอันไม่น้อยก็โทรมาบางนึงนะก็คิดฮอดเพื่อนพี่น้องเป็นธนไยสอนน้องมาเป็นธนายคนละเส้นหนาน้องนัดว่าเอ้ยน้องมามาลิ้น มาลินแล้วมันเปียกผมให้น้องนัดแน่เลยนะทักเปียกให้น้องนัดแน่สนอสว่าโอ้ยโควิดนี่แหละวะยู่ทาเกะก็ล็อกดาวน์แล้ววะยู่เกงขมวนจน่ะแข่งสนอล็อกดาวน์ไว้แบบบอให้คนน้องห้ามออกคนนายห้ามคนน้องห้ามออกคนนายก็ห้ามเข้าซินะพี่น้องไปมาสัญจรน,นี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณเอฟซี FC มอสกขุม่อสุคนเดจ้าขอบคุณเม่เม่อะไรเดจ้าที่ฝากเงินมาให้สาวนอมมือวันเสาร์กินนี่แหละพี่น้องเงยบายบายสบายดีขอขอบใจมีแนวว้าวพี่น้องเงยเพื่อนดีบ่ซื้อสิ่งบ่ทุกอย่างคือน,นางเพื่อนเป็นเนป็นนางพ้าพี่น้องเงยผูมีพระคุณพี่น้องเงยาบ่มีเพื่อนกับ ก็จักสิว่าเดินและพี่น้องเงยเพื่นกับพาได้อันจุนเจือชีวิตแล้วก็พ่นให้กำลังใจสู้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 พ่นให้กำลังใจตลอดนะพี่น้องก็มีพุ่นกับพามีแหงมีเรียงผัดดั่นนะมีคนให้กำลังใจมีคนันบอกซีบอกแนวทางนะพี่น้องบายบายสบายดีเข้าใจ